วันนี้เราจะไปตามหานกแก้วที่หายากที่สุดในประเทศไทยกันครับทุกคน แล้วก็เป็นนกแก้วปริศนาด้วยนะครับ จะปริศนายังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ เราออกจากกรุงเทพช่วงบ่ายๆนะครับเพื่อไปถึงอัมพวาตอนเย็นนะครับ ซึ่งเป็นเวลาของนกแก้วที่จะมาเกาะพักก่อนที่จะไปนอนนะครับ ระหว่างทางเราก็เจอฝนด้วยนะครับถือว่าเป็นลางไม่ดีเลยครับ วันนี้เราจะเจอไหมครับเนี่ย เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ฝนก็หยุดพอดีครับ เห็นน้ำขังอยู่ข้างทางเลยส่องลงไปดูหน่อยนะครับ มีปลาตาสีฟ้าๆนี่คือปลาซิวข้าวสารชายคุยนะครับ อยู่เป็นฝูงเลย นกเจ้าถิ่นของที่นี่คงเป็นนกแซงแซวหางโมงใหญ่ตัวนี้ครับ ลงมาตีผมหลายทีเลยนะครับจนสุดท้ายอ๋อน้องลงมาปกป้องลูกนะครับเพิ่งออกจากรังวันนี้เลยตัวเล็กมากๆ พื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ติดกับป่าเลยนะครับแต่มีนกป่ามาอาศัยอยู่ครับผมเจอข้างทางเลยนะครับนี่คือนกกินแมลงอกเหลืองครับอาจจะบอกเป็นในๆได้ว่ามีนกป่ามาอาศัยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับบางช่วงเวลา แล้วผมก็หันไปเห็นลูกนกกาแวนมาเกาะสายไฟนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ลูกนกออกจากรังเยอะมากๆนะครับนกอีแพดแถบอกดำก็เป็นหนึ่งในนั้นครับกำลังป้อนอาหารลูกๆอยู่เลย ตามหานกเป้าหมายกันต่อนะครับมองไปบนสายไฟมีนกกินเปรี้ยวเกาะร้องเพลงอยู่นะครับตัวสีฟ้าๆแล้วทันใดนั้นเองผมก็ได้ยินเสียงนกเป้าหมายแล้วร้องขึ้นมาทีนึงครับไกลๆเลยรีบเดินตามหาเสียงนะครับแล้วอยู่ๆก็มีนกตัวนึงบินข้ามหัวผมไปครับผมเลยถ่ายลงมาดูใช่แล้วครับทุกคนนี่คือนกหกใหญ่ครับใต้ปีกสีแดงชัดเลยนะครับผมก็โชคดีนะครับนกมาเกาะตรงหน้าผมรอบนึงแป๊บเดียวถ่ายมาให้ทุกคนดูทันนะครับนี่คือนกหกใหญ่ตัวเมียครับแต่เป็นนกที่ปริศนามากๆนะครับประชากรในป่าก็หายากอยู่แล้วนะครับแล้วใกล้สุดก็คืออยู่แถวๆราชบุรีครับซึ่งมาไม่ไกลมากนะครับแต่อีกหนึ่งสันนิษฐานคือหลุดออกมาจากกรงครับเพราะว่าเป็นนกที่สวยคนอาจจะชอบเลี้ยงนะครับทำให้ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่านกตัวนี้มาจากไหนกันแน่ จริง ๆ แล้วใครที่ชอบดูนกนะครับผมแนะนำให้ลองไปดูนกในธรรมชาติดูสักครั้งนะครับแล้วจะเห็นความอิสระความงดงามครับว่ามันสวยกว่าดูนกในกรงจริงๆนะครับอย่าไปเลี้ยงนกป่ากันเลยนะครับทุกคน